ยายทำหมูอร่อยมาก
อันนี้ ถือว่าเป็นเป็นเป็นที่เริ่มทำตั้งแต่เริ่มเป็นสาวจากท้องคุณยายมาเลย
แกงส้มที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่ากับของยายจริงๆเลย
อืมปากหวานวันนี้ยายทำเต็มที่
ยายอย่าไปเชื่อแก้วตอนเรียนมหาลัยนะก็พูดแบบนี้แหละ ป้าร้านขายข้าวอ่ะแถมไข่ดาวทุกวัน
โอ้พูดจะเสียเลย
เอ้าฉันไม่ได้พูดเสียหรอก นี่ เอา
กินเข้าไปเลยค่ะ จะได้ไม่ต้องมาพูดอะไรให้ดิฉันเสื่อมเสียอีก
ชิ้นใหญ่เกิน อืม อร่อยมากเลยครับยาย
ปากมาเอ้ยมาปากหวาน
หวานด้วยยาย อะไรเนี่ยโอ้ย
พี่สองคนเป็นแฟนกันเหรอ
อืม โอ้ยไอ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 
โอ้ยน้ำตาจะไหล
มีอะไรน่าขำ
เอ้า ก็ขำที่พี่โยคิดว่าพี่แก้วกับพี่จอมเป็นแฟนกันไงครับ
เออ
พี่แก้วอ่ะเป็นเพื่อนของพี่จอมสมัยเรียนมหาลัยครับพี่
อืม
ทำไมถึงคิดว่าพี่เป็นแฟนพี่จอมล่ะ
จะไม่คิดได้ไงอ่ะ แกจะไม่ได้เหรอแกเมมโทรศัพท์ฉันไม่ว่าเลย แก้วที่รัก
อ๋อ โอ้ยนานแล้วนะ
โอ้นานแล้วดิจบมากี่ปีแล้วเนี่ย เดี๋ยวพูดถึงอายุเดี๋ยวกระทบยาย
กระทบฉันทำไม กระทบยาย
อ๋อ คือที่ผมถามอ่ะ ผมก็แค่ ถ้าพี่สองคนเป็นแฟนกันอ่ะ ก็จะได้ไปนอนด้วยกันไง
อืม ไม่ได้ไม่ได้ลูกถึงจะเป็นแฟนกันก็นอนด้วยกันไม่ได้คนที่จะนอนด้วยกันได้จะต้องแต่งงานกันแล้ว ต้องมีพิธีแต่งงาน
แต่ยายไม่ต้องห่วงนะครับผมไม่เอาแก้วทำเมียหรอกจ้ะ
โอ้โห พอเลย
อะไร
ฉันก็ไม่เอาแกมาทำผัวหรอก
ฉันก็ไม่เอาแกหรอก
เออไม่เอาไม่เอาเป็นผู้หญิงผู้หญิงพูดงี้ไม่ได้
อ๋อ
ไม่เอา
อะไรแบบข้างเขาเรื่องยาวของฉันยาวของฉันนี่
เออนี่นี่นี่
อืมเอาไปไหนอ่ะ
ผมก็จะรีบไปจัดห้องให้คุณไง
อ๋อ เออ เฮ้ยฝากหยิบน้ำไปวางที่ห้องด้วยดิฉันชอบกินน้ำตอนกลางคืน
ได้
อ่าอ่า
เฮ้ย
ติดใจละสิ ตามมาดูแบบเต็มๆได้ที่ YouTube Idol Factory Official ดูฟรีนะจ๊ะ